ลุงโก้ต้มเนื้อครับ เลี้ยวแล้วถึงเลย นั่นไง เฮียเป็นเพิงอีกว่ะ โหร้านพี่วัดโคตรคมนะ
หลายอันแกะมันสุดดิ
ต้มเนื้อลุงโก้ครับมึงดู location ดิเฮียโคตรสับนั่นคือใต้ต้นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเนี่ยแล้วก็มีต้มเนื้ออยู่ในนี้มีกะเพราอยู่ในนี้
ใช่ อืมเมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะกะเพราเนื้อหน่อไม้เหรอ
ดูอยู่ กะเพราเนื้อหน่อไม้ครับเขาว่าสุดพี่วัดรออยู่ในร้านแล้ว
เป็นไงร้านโปรดพี่
สุดยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สั่งสั่งเบื้องต้นไปแล้ว
นี่
ไม่เบื้องต้นเดี๋ยวนาน
แต่เมื่อกี้ดูจากบิลไม่เบื้องต้นนะพี่
มันเหมือนหลักเลยใบเหลียงผัดไข่โอ้โหแม่งสะดุด
ใบ เฮ้ย
เอาสั่งแล้ว
ตาเว้ยสั่งแล้ว
เอา
ใบเหลียงผัดไข่แล้วเมื่อคืนโอ้โหแมนยูโดนใบเหลียงไปด้วย
ข้างมาดิ
ใบเหลือง
<laughs> ใบเหลียงสองใบ
ใบเหลือง ใบเหลืองเหรอ
เฮ้ยเชลซีโดนก่อน
เชลซีโดนใบแดงไปเลยแต่แมนยูโดนสองใบเหลียงนะครับผมเลยได้ผัดไข่
อ๋อครับ ไอ้นั่นไม่น่าโดนไล่ออก
<laughs> จัดไปสองใบเหลียง <laughs> ถาดหน้าตู้มันคืออะไรพี่
อ่าพวกอะไรทั้งหลายแหล่ของเนื้อ
อ๋อเป็นอะไรเนื้อ
เรียกว่าอัฐาตับตับ
ใช่
สั่งแล้ว
สั่งสั่งแล้วอะไรเนื้อ
ต้มเนื้อต้มเนื้อแล้วใส่เครื่องในด้วย
อืมไอ เขามีส่วนอะไรบ้างพี่
ข้างในตรงเอ็นก็มีเนื้อเปื่อยแก้มผ้าคีริ้ว
ยังไงครับพี่วัดร้านนี้
ร้านนี้เหรอจริงๆเขาเปิดมาไม่นานนะไม่นานแต่ว่าพอผ่านมาแล้วอ่านน่าจะจากอยุธยาไกด์เหมือนกันหรือว่าไม่ใช่ลืมแล้วแต่อยุธยาไกด์นี้นี่ติดตามได้เลยร้านอร่อยในอยุธยาอร่อยแน่แล้วก็พอเห็นร้านนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกเอ้ยมันอย่างเงี้ยคือแนวเราก็เลยลองมาชิมก่อนชิมก่อนเพราะฉะนั้นชิมชิมไปแปดอย่าง
อืม โอ้โหชิม
ชิมแกก็เดินมาถามเองแล้วนะพี่กินหมดเหรอผมไม่หมดหรอกครับผมไม่เคยกินร้านไหนหมดเลยแต่ผมก็ชิมแต่ของพี่อร่อยนะผมชอบแล้วก็ทิ้งสักสองอาทิตย์มั้งมาอีกคราวนี้เน้นเน้นไปที่เมนูที่ชอบ
ชอบ อะไรที่ชอบฮะ
พี่บอกให้ลองทำผัดระเบิด
ผัดระเบิด
คือมันมีมีกะเพราแล้วเนี่ยเราเพิ่มเครื่องกะเพราซึ่งเขามีอยู่แกก็เลยลองทำดูลุงโก้ลุงโก้นี่แต่ก่อนทำงานประจำนะแล้วมามาลองทำ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็พอเอาไปลงปุ๊บเนี่ยคนก็ตามมาเยอะขึ้น เยอะขึ้นจนพี่เสกหม่อมถนัดแดกชวนพี่มาพี่ก็ไม่ว่างแต่บอกว่าให้มาเถอะพอพี่เสกมาเนี่ยร้านระเบิด
โอ้โหสายนั้นเขาไอ้นี่อยู่แล้ว
อืมสายดูเดือดอยู่แล้วมา
สายดูเดือดอยู่แล้ว
ต่อมาก็มีพวกอินฟูเด็กๆตามมาเยอะ แกก็ดังขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนไม่ให้ร้านอย่างนี้นะ
เหรอครับ
โอ้
เป็นเพิงวันนี้ดูทรงรู้เลย
วันนี้ หลังคาได้เพิ่งทำสักสองสามปีไม่เกินแต่เมื่อเมื่อปกติที่เจอมาเนี่ยน่าจะมุงจากนะแต่ก่อนเนี้ยเล็กๆเลยเล็กๆเลยมีสองสามโต๊ะ
อ่า เพราะว่าดูจากทรงเดินลงมาแล้วผมรู้เลยคือแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทรงเดิม
ใช่ไม่ใช่ทรงเดิม
เออใช่
และไอ้ผัดระเบิดมันมีมานานยังพี่หรือว่ามีที่พี่บอก
อืมใช่ก็บอกว่าเรามีเครื่องอยู่แล้วเนี่ยเราเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
อ่า
พอมันจะเผ็ดสำหรับคนที่รักการดูเดือดดูเดือด
แสดงว่าถ้าใครชอบ
อ่าดูเดือดหน่อย
ผัดระเบิดเลย
ใช่นี่ก็สั่งไปแล้วเดี๋ยวลองชิมดู
ต้มเนื้อที่นี่เป็นไงพี่
ต้มเนื้อดีนะดีเลยเนี่ยสั่งให้แล้วมีเครื่องในมีเนื้อเปื่อยครบแล้วก็เป็นต้มเนื้อแบบน้ำใสธรรมดาแล้วก็ใส่พริกแห้งพริกแห้งคั่ว
น้ำน้ำทางไหนครับน้ำน้ำน้ำซุปเขาเป็นทางไหนแบบ
ไม่ใช่ทางอีสานไม่มีเครื่องข้าวปุ๊คั่วอะไรพวกนี้ไม่มี
เหมือนพวกนี่ไหมเหมือนพวกหม่องอะไรพวกนั้นไหมทางนั้นไหมอ่าแสดงว่าใช่
คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน แต่มองมองเนี่ยเขาจะน้ำใสพิเศษ
เออสุด
อ่าเพราะน่าเป็นน้ำที่ต้มเนื้ออย่างเดียวน้ำที่ต้มเครื่องในทั้งหมดเขาทิ้งหมดเลยเนี่ยบอกแล้วถ้าเกิดชอบต้มเนื้อนะมีอีกที่หนึ่งที่ต้มเนื้อดังคือจังหวัดเพชรบุรี
ร้านอะไรครับพี่
ป้าแจ๋วที่ที่ดันป้าแจ๋วเลย
ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วต้มเนื้อ
ป้าแจ๋วต้มเนื้อขายหกโมงเช้าเก้าโมงหมด
เออต้มเนื้อนี่ต้มเนื้อนี่หมดไวทุกเจ้านะไม่รู้เป็นไร
อีกแล้ว ใช่ ถ้าเกิดจะกินต้มเนื้อที่ยืดเยื้อหน่อยจะเป็นป้าอองป้าอองที่เพชรบุรีนะคือป้าอองเนี่ยเป็นคนที่เคยช่วยงานป้าแจ๋วแล้วมาเปิดเองอ่าก็สูตรใกล้เคียงกันแต่ในการเลือกเนื้อหรืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นรองนิดนึงแต่ใช้ได้สำหรับคนตื่นสายแต่ถ้าตื่นเช้าเนี่ยร้านแน่นเลยเนี่ยคือป้าแจ๋ว
อ๋อครับ อืม ร้านป้าแจ๋วเพชรบุรี
อืมเขาเรียกป้าแจ๋วกองพันล่างนะตรงนั้นมีกรมทหาร
อ๋อฉายาอาฉายาเขา
อ่าใช่โอ้เยอะเหมือนกับร้านลุงน้อยอ่ะเนี่ยวันหลังถ้าบอกว่างๆเดี๋ยวพาไปตะลุยเพชรบุรีมีหลายร้านเลยที่แบบ
ครับ
local แท้ๆบ้านๆเขาแช่กินกันเป็นไหมกินเป็นป่ะ
ครับ เพิ่งเพิ่งกินไปครับตอนที่ลงไปเพชรบุรีมันก็อร่อยดีแปลกๆดี
อ่านะ อืม
มันสดชื่นนะครับ
ใช่
วันนี้เราสั่งกี่เมนูพี่
ที่ลืมประมาณหกเจ็ดเมนู
โอ้โหเพราะฉะนั้นครับเราส่งไปที่ภาคสนามกับผู้สื่อข่าวอ้นนะครับผม
<laughs>
คุยกับน้าก็อยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาคุยอะไรกับน้านะครับผมไปครับผม
ค่ะต้มนี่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 ต้มพิเศษเน้นเอ็น
ลวกก่อน
อ๋อครับ
ครับผมเพราะมัน <coughs> มันเป็นสบายสดแล้วเราเตรียมไว้
ที่นี่น้ำน้ำมีกี่ส่วนครับ
อันนี้ก็จะมีน่องลาย
น้องลายครับ
แล้วก็ชายโครงแล้วก็ขอบม้ามปอดแล้วก็สบายแล้วก็เอ็นแก้วครับผม
โอ้โห
ร้อน
ที่ชอบทั้งนั้น
ฮะ
ที่ผมชอบทั้งนั้น
<laughs> ก็ตอนนี้ก็จะเพิ่มไส้มาให้ลูกค้านิดนึง
มีอยู่ไหมฮะ
ยังมีก็จะจะหมดแล้วครับ
ล็อกไว้ให้ผมเลยได้ไหม
ได้ได้เพราะผมจะใส่ไม่เยอะเด็กวัยรุ่นจะไม่ค่อยทานนะส่วนมากจะคนรู้
อ๋อต้องคนรู้ต้องคนคุ้นต้องคนคุ้น
ใช่ถ้าคนสายเนื้อจริงๆเนี่ยถึงจะกินพวกไส้พวกนี้
ครับแต่ผมเซอร์ไพรส์เมนูแล้วใบเหลียงผัดไข่อยู่ในร้านต้มเนื้อครับ
<laughs> คือเอามาแก้เผ็ดอะลูกแก้ผัดระเบิดหน่อย
อ๋อเออที่นี่มันเด่นผัดระเบิดใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ผัดระเบิด
ต้องลองลูกต้องลองเพราะว่าเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
บางคนทานไปแล้วบอกขอเพิ่มเผ็ดอีกสองเท่าก็มีแล้วสั่งกลับบ้านสองถุง
อุ้ย คือที่เนี่ยไม่ต้องสั่งเผ็ดระเบิดคือผัดเผ็ดระเบิดอยู่แล้ว
ผัดคือกะเพราเราเผ็ดอยู่แล้วต้องลองครับต้องลองอย่าเพิ่งไปเชื่อลุงว่าเผ็ดอย่าเพิ่งเชื่อ
ครับ โอ้โหลุง
ต้องลองต้องลองครับเพราะพริกเราผสมเองหมดต้องลองลูก
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ให้คำเตือนนะคำขู่ครับลุง
ไม่ไม่ใช่แจ้เป็นคำชักชวนนะอยาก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 ให้ลองอยากให้ลองของร้านก่อนลูก
<laughs> หยอกครับหยอกครับ
แล้ว
โอ้โหนั่นแหละครับขอบคุณครับลุงครับ
ใส่หมดแล้ว ได้ครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมง
เปิดเจ็ดโมงครับผม แล้วตอนนี้ลุงค่อนข้างจะเอามาเยอะ
อะไรส่วนไหนคนนิยมกินมากมากสุดครับ
ตอนนี้จะเป็นเปื่อยเอ็นลูก
เปื่อยเอ็น
ใช่
เปื่อยเอ็นอย่างนี้ผัดกะเพราเปื่อยเอ็นก็เดือดเหมือนกันใช่ไหมลุง
ก็ได้ก็คือก็แล้วแต่คนชอบฮะ
ครับแต่พี่วัดก็แนะนำมาแล้วผัดกะเพรากะเพราเนี่ยระเบิดแน่นอนแล้วก็ถ้ามีหน่อไม้
<laughs> ครับ
ที่นี่จะ เด่น
ครับผมแต่ไม่มีถั่วไม่มีถั่วฝักยาวไม่มีอะไร
โอ้โห
สายเนื้อเราต้องหน่อไม้ดองอย่างเดียว
ครับ เข้ากันดี
ก็มันส่งกันนะลูกมัน
เนาะ
ถ้าไม่งั้นมันจืดไอ้พวกเนี้ย
แล้วลุงลุงก็ปรุงทุกชามเองเลย
ใช่ปรุงเองทุกทุกชามครับ
ปรุงใหม่ทุกชาม
จะอยู่หน้าเตานะเราปรุงใหม่หมดครับ เราทำใหม่สด
อืมหืมมันกลิ่นเนื้อต้มแบบโบราณอ่ะ
ๆโบราณครับอันนี้โบราณครับ <laughs>
ปรุงใหม่ทุกชามจ้ะนะ
จ้ะ ปรุงใหม่หมดลูกสดๆเราไม่มีการมาผสมแล้วมาถึงใหม่
ผมชิม
ๆแล้วมะนาวแท้นะครับไม่ใช่มันไอ้นั่นนะลูกไม่ใช่ครับลองดมดูได้ลูกเดี๋ยวลองดู
แล้วแต่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้
แต่แล้วแต่อารมณ์หรือว่าแล้วแต่อะไร
แล้วแต่อารมณ์แม่ค้าเลย มีสูตรมีสูตรนิดนึง
อ๋อครับ มันเป็นหน่อไม้เปรี้ยวไหมครับ ครับ ครับอุ้ย โอ้โห
เราจะบอกพัดลม
อยู่ด้านหลังทางโน้นตรงนี้อยู่ไม่ได้ยังลูกยัง
ยังไม่เผ็ด
เมื่อกี้อยู่ข้างหน้าตาผ้าเลยครับลุง ดีด้วย
ได้ให้หอมครับ
หอม
ผัดจนใบมันสลดอ่ะ
แห้งเนาะ
ครับ เหมาะกับนักชิม
ครับ เนี่ยพี่เขาบอกว่าเวลามากินที่นี่ต้องเป็นเอ่อกะเพราเนื้อหน่อไม้ด้วย
ใช่
ใช่ เป็นเนื้อเปื่อย
ใช่ของเราจะของเราจะจะคือจะเด่นจะหน่อไม้นะเอาง่ายๆ
หน่อไม้ ครับ
เราจะไม่มีอย่างอื่นเลย
เป็นหน่อไม้ดองนะลุงครับ
หน่อไม้ดองแต่ว่าเราต้องเลือกร้านเลือกอะไรที่เรามันโอเค
อ๋อ เวลาผม
ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลองต้องลอง
ครับแห้ง
อ่า
จะ จะแห้ง
ใช่จะแห้งจะหอมกระทะถ้าไม่มีกลิ่นกระทะจบแต่ถ้ามีกลิ่นไหม้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ลุงโก้ต้องหอมกระทะครับ
ต้องคือมันต้องใจเย็นอ่ะเนี้ย
น้ำลายไหลครับลุง ผมไปรอที่โต๊ะดีกว่าครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ได้ได้ได้ ครับผม
อ่ามาแล้วระเบิดต้องค่อยๆ
จะค่อยๆค่อย
เอา เอาแบบถนัดแดกไหมใส่ไปสองคำเหงื่อแตก
ๆได้
ของชัวร์
ของตัว
แสบท้องแน่นอน ต้องเอาน้ำซุปเข้าไปเล็งก่อน
ครับ
น้ำซุปดับเป็นพริกแห้ง
พริกแห้งอยู่แล้วก็มะนาวสด
เข้าไปผสมกันพอดีแม่งแสบเท่าเดิม
เหมือนเดิม <laughs> แถมเปรี้ยวด้วย
<laughs> จะมีเปรี้ยวก็มาอีก
อืม ไม่ใช่ต้มแซ่บ มีสมมุติว่าถ้าจากประสบการณ์เรา มันมีความติดต้มโคล้งมานิดนึง อาจจะเป็นเพราะพริกแห้งหรือเปล่า
เครื่อง เครื่องด้วยครับ
เครื่อง แล้วก็อยากจะลองกินเครื่องในสักอันหนึ่ง
ปอดอันนั้นอันนั้นปอดนุ่มๆครับอันนี้ปอด
ขอลองดูปอดหน่อย
เหมือนเหมือนผมขอให้เขาเอาไอ้นี่ไว้ให้ผมไส้เพราะมันจะหมดแล้ว
อืม
เขาน่าจะ
ใส่มาเอ้าไม่ได้ใส่เนี่ย
ไม่รู้ใส่ไหมนี้ป่ะ
พี่กวานหลายรอบแล้วไม่เห็นไส้นะ
ไม่มีนะ
น่าจะเอามาให้ต่างหาก
อ่าไม่มี
นี่ไงไส้มาแล้วไส้มาแล้ว
โหเนี่ยไส้ขอบคุณครับไส้มาแล้ว
ไข่เจียว
นี่ไงไส้มาแล้วอ๋อไข่เจียวไข่เจียว
ร้อนร้อนร้อน
กินกับข้าวกินกับเครื่องดื่ม
อืม โคตรดีราดน้ำในข้าวชุ่มๆนะโอ้โหแค่นั้นนะ
อย่างใช่เลยพี่เนาะพี่โอ๋ข้าวแค่นั้นพี่แบ่ง
โอ้โหใช่
แล้วก็ครึ่งเดียวพอ
ควร
อ่า
ที่นี่
กินส่วนไหน
เอ็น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 
เขาจะเด่นที่เนื้อเ
นี่เนาะ
เมื่อกี้ละก็นั้นนะเอ็นเลย
ปื่อยเอ็นเปื่อยเอ็น ที่นี่เขาเด่นเปื่อยเอ็นใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
นี่อีฟต้องเล่นตัวนี้ครับนี่
นั่นแหละของขายดีเขาครับเปื่อย
นี่
อืม
เอ็น
อันนี้เหรอพี่วัด
นี่มามาช้อนมาช้อนมา
โอ้ดวนดวนดวน ยังไง
อืม
สองถุงนะ
นะ ไม่ได้เคี่ยวจนเปื่อยยุ่ยให้คุณได้ออกแรงเคี้ยวนิดนึง
ข้างนอกมันเป็นคล้ายๆวุ้นแต่พอกัดเข้าไปแบบเด้งๆหน่อย
กรึบ
อืม
อืม
เพราะว่าน้ำน้ำเขาหอมแบบโบราณครับ
อ่า ล้างคอก่อนไอ้ยะ
ไอ้ต้มเนื้อเนี่ยตอนนี้เราเจอบ่อยมากเลยนะที่เรากินกันอ่ะ
อืม
แต่ละที่มันจะคนละสูตรหมด
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลืออีกที่หนึ่งที่ดังๆก็คือเพชรบุรีเพชรบุรีต้องไป อ๋อนั่นแหละแค่นั้นแหละแจ่ม
โอ้โห
แล้วตามด้วยผัดระเบิดอีกคำหนึ่งมันจะเป๊ะ
กินเปล่าๆอย่างเงี้ยพี่
อืมเปล่าเปล่าลองก็ดูก่อนได้อ่าประมาณนั้น
แต่ลุงก็บอกไม่แข็งกินกับข้าวเด้อ
ขอลองกับข้าวนิด
อะไรอะไรของเราล่ะ
อื้อหือ
อร่อย
อื้อหือ ถ้ากินสี่คำนี่หน้ามืดเหลือเนี่ย
น้ำมืดแล้วเหรอ
มืดจริงมืดจริง
ไอ้เหี้ยสี่คำหน้ามืดเหลือเนี่ยโอ้โหคำเดียวเอง ไอ้เหี้ย
นี่ไงเอานี้ตัดเลยเอานี้ช่วยใบเหลียง
อ่าไข่เค็มไอ้ไข่ไข่ดาวไอ้ไข่เจียวร้อนๆเนี่ย
หรือว่าใบเหลียงใบเหลียง
กำลังแจ่ม
ใบเหลียงกินไม่ได้พี่เดี๋ยวนัดหน้าไม่ได้ลง
อันนั้นมันก็ต้องครบห้าใบก่อน
ใบเหลืองใบเหลือง
โดนแบนใบแดง
อ่าที่นี่
ตัดจริงไหมเนี่ย
ผัดไม่แฉะบางร้านนี่น้ำมันนองเลยอ่ะ
อืมคน
อืม
ไม่ควรพลาดอันนี้เฉยๆเลย
ทุกโต๊ะจะสั่งอันเนี้ยมาตัดมาตัด
โอ้อันนี้เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหอ้น
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เป็นของหายากละ
อ่า ให้ดูไส้เลยครับเนี่ยไส้อย่างนี้
เป็นไส้เถื่อนเดียวเนอะ
มันคือไส้ส่วนไหนอะคะ
ไส้ใหญ่อันนี้ไส้ใหญ่แต่ไอ้ไอ้ที่มันพอมันออกแล้วเนี่ยสักพักนึงต้มแล้วมันบวมแต่มันไม่เหม็นอืม
ไส้ใหญ่ ผมมองเหมือนหางวัวเลย
เนาะ
ผมขอกินเป็นกะเพราเนื้อปกติ
เป็นปล้องๆเลย
ได้ครับ
เข้าไปเสริมก่อนนะครับ อืมอันนี้คุ้น
น่าและอันเนี้ย
อันนี้พอไหวอ่าใส่ใส่หน่อไม้ดองก็อร่อย
ไม้ดองเขาจะเด่นที่นี่
อันนี้คุ้นอันนี้คุ้น
ที่แรกอ่ะผมคิดว่าเขาดองเองเขาบอกว่าเอาเจ้าที่มันคุ้นกัน
หรอ
แล้วคนที่ดองหน่อไม้ก็มากินข้าวที่นี่เพราะว่าผัดเองที่บ้านไม่อร่อย ต้องมาให้ป้า
คอแลบ
ใช่ collab
คอแลบคอแลบเดี๋ยวผัดหน่อไม้ดองเนี่ยนะผัดเนื้อหน่อไม้ดองมีอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวพาไปชื่อร้านครัวถึงเจริญหนึ่งเก้าสายสองพุทธมณฑลสายสองเพิ่งให้เชลโชชิมเข้าไปเมนูนี้เลย
อืม
โอ้หน้ามืดแล้วหน้ามืด
เออ หน่อไม้หอม
อ่า
คือปกติอะผมอะจะไม่ค่อยชอบมากนักกับไอ้หน่อไม้ดองผมไม่ชอบกลิ่นมัน
ใช่
แล้วบางทีกินไปมันจะแบบ มันเริ่ม
ดอแดะดอแดะ
เออมันเริ่มแล้วว่ามันเริ่มแบบไม่ค่อยชอบอะเอออันนี้ผมรู้สึกว่ามันยังมีความหอมขึ้นมาหน่อยโอ้โหไอ้ที่ยังเผ็ดอยู่เลย
อ่าใช่ <laughs>
เดี๋ยวขอจะรีบไปหน่อยนะครับโอ้โหแม่ง
อันนี้ชามสุดท้ายนะผมไปกักไว้
อืม
เหรอ
ไปขอไว้ไปขอไว้เขาก็เลย
อ๋อไม่ใช่ทางเปื่อยใช่ไหมอาจจะเคี้ยวๆหน่อย
อืม
ไม่รู้เหมือนกันเดาไม่ออก
นิดนึง
แต่ของหาเหมือนกันนะทีแรกเอามาเป็น option เสริมกลายเป็น option หลัก
อืม
เอาเหรอ
คนรู้ก็มาจัดหนัก
เนี่ยเพราะว่าไอ้ข้างในมันยังมีครบเลยนะ
มันจะพองออกมา แต่ตอนทำต้องขูดให้สะอาดขูดไม่ขูดกินไม่ได้
ถึงบ้านหลงถามถามหาบ้านตาเตียน
อืม ข้างในหอมนะครับ
อืมใบมะกรูดตะไคร้มันแทรกเข้าไป
ถึงยางมณีอ่ะ
โอ้
พอ
ไม่มีกลิ่นอะไรที่แบบ
เส้น
รู้สึกไม่ชอบเลยก็คุณกินเถอะ
เหม็นเลย
คำเดียวยังไงเหี้ย
เส้นนี้ไป
แต่แม่งอร่อย
ที่ออกจากโพธิ์ทองแล้วก็เลี้ยวขวา
ล้างคอ
แต่ต้องค่อยๆกิน
โค้งพอเลยโค้งวัดจุฬาก็ถึงเขา
อ๋อที่นี่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วอยู่เลย
ไม่ต้องครับ ใส่อย่างเดียวคือพริกหั่นในน้ำปลาพริกถ้าชอบถ้าชอบแบบดูเดือด
มันยังไม่ได้เปื่อยด้วยฮะ
ใช่พี่
เปิดต้องเคี้ยวนิดนึง
แต่เคี้ยวนิดเดียวครับนี่ครับผัดระเบิดครับ
ความเป็นเสน่ห์
แต่มันหอมพริกหอมเครื่องมากอะ
ใช่
ที่ผมกินนะ
มันมีเครื่องใน
แล้วอันนี้เขาจะไม่ได้ใช้กะเพราเขาใช้ยี่หร่าครับ
ใช่
อืมผมถึงว่ามันมี
แม่งเลยเผ็ดมากเผ็ดร้อนอ่ะ
มันมีความหอมและร้อนในตัวอันนี้ผมว่าแม่งทางคุณเลยว่ะไม่รู้ว่าคุณจะชอบราดน้ำปลาเพิ่มหรือเปล่านะ
อืมราดน้ำปลาก็นี่เลย
แล้วผมชอบ
เฮ้ย ผมชอบอันนี้
แต่ไงที่สั่งสองจานไง
อืมเนี่ยผมชอบนี้มาก
ถูกไหม ถูกไหมที่สั่งสองจาน
มันเผ็ดอยู่แล้ว
อืม นั่น
นี่ผมชอบ
ขอให้โชคดี
รสชาตินี้ผมชอบมาก
อืม
นี่ทางคุณเลย
ทางผมทางผมทางผม
โหแต่มันเผ็ดมากอ่ะ โหได้เลยอะ
หืม น้ำปลาพริกอร่อย
เฮ้ยเรื่องสารแม่งราดมาพริกเลยว่ะโอ้โหไม่เอาอีกหยุด
อืม
จัดเลย
ไม่อยู่
เนี่ยเราต้องไปอย่างนี้เลยนี่
ใช่ครับมีอยู่ครับพี่
โอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่
อ๋อไม่อยู่เหรอ เติมหน่อยไหม
ได้ฮะ
<laughs> อืม จะในในก่อนในไหนนะ <laughs>
นี่ไง
โอ้เพลงโคตรเก่าเลย
ผมไม่ได้แบบจะบอกว่าบางคนเพิ่มเผ็ด
เพิ่มเหรอ
ใช่ ใช่มีคนสั่งขอเผ็ดเผ็ดไอ้เหี้ยเดิมอย่างเดิมมันไม่เผ็ดไงวะมันมาสั่งขอเผ็ดเผ็ด
ข้างๆร้านมีลาเต้ขายป่ะ ต้องเอานมเข้าไปกบเลย
นมไม่ได้ครับต้องน้ำร้อนความเผ็ดเนี่ยผมบอกเลยน้ำร้อนนี่
เพราะมันมีหลายอย่างมันมีพริกไทยมีอะไร
เออแต่มันหอมเครื่องมาก
มีเครื่องเทศด้วยหลายตัวที่เพิ่มขึ้นมา
ใครชอบกินเผ็ด
แต่ตอนบอกเขาว่าถามเขาว่าลุงมีเปล่า
ควร
เลิฟเลิฟ
เฮ้ยผมผมขอลองกินกับนี่ดิไอ้น้ำปลาพริกอะ แม่
พี่โอเชียร์ไอ้นี่ล้มเลยนะนะพี่
แม่ ขอหน่อยฮะโอ้โห เป็นเป็นคนเชื่อภรรยา
ฮะ <laughs> นิดนึงแล้วเดี๋ยวเอานี่ใส่ปากตามไปแล้วคุณจะรู้ว่ามันอร่อยใช่เพราะเนี่ยมันมีเค็มมีหวานโอ้โหแบบเนี่ยที่สั่งสองจานมาสองคนก็สั่งสองจาน
มันจะพอดีครับ
แล้วพริกมันมันกรุบอ่ะพี่
อืม
อืม
กัดไปพริกอร่อยพริกขี้หนูอร่อยดองอร่อย
อ่าใช่เป็นพริกขี้หนูเขียวเม็ดใหญ่
อืมเออต้องคารวะพอกินกับน้ำปลาพริก
ขนาดไปเผ็ดเนาะ
อืม
อืม ใครที่เป็นสายเผ็ดนะ
มาลอง
รหัสระเบิดคุณต้องมาลองว่ะแม่งเถื่อนเผ็ด
อืม
ผมกูว่าเท่าระดับมหาลัยกับตรงร้านที่เราไปกิน
<laughs>
ไอ้เผ็ดระดับสิบอ่ะ
นี่นี่ก็สูสีอ่ะคู่กับไอ้เจ๊ส้มอ่ะ
ใช่ เออ
อืม
เจ๊ส้มเจริญราษฎร์อ่ะ
ผัดระเบิดมีอีกที่หนึ่งที่ผัดแบบดูเดือดครัวเจ๊น้อยดอนมะกอกเพชรบุรีถ้าอำชะอำโอ้โหเจ้านั้นก็ดูเดือด
อ่า
อืม
ที่มูกแตกหมดแล้ว เนี่ยเผ็ดน้ำตาแตกนะพี่ของจริงเนี่ย
เดี๋ยวขอขอพักก่อนคุณกินอันนึงอ่ะ
<laughs>
ไม้
คุณกินได้ป่ะหน่อไม้
ได้ทำไมผมไม่ได้ป่วยอะไรขนาดนั้น
ไม่คุณเป็นเกาอ่ะเกาขึ้นป่ะ
เขาเขารักเธอ
ไม่คืน
โอ้โหอันนี้เการักขาครับไม่ได้เการักเธอ
<laughs> หมอที่วันนั้นเดินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเการักข้อ
อืมเตะบอลพี่
อืม
อืมแต่กินแล้วพวกนี้เป็น
อืม
เอาท่านเสริมไปเลย
อร่อยโอ้
อร่อยพื้นฐานอร่อยพื้นฐาน
แต่
มันต้องไล่ระดับแบบ
คือเล่นเล่นไอ้นี่กินง่ายไปเลยอะ
เอาอีก ใช่
แต่ที่เหลืออยู่ที่นี่ว่ะ
โอ้พี่โอลองไหมครับ
อืม แล้วคนชอบชอบจริง
โอ้นี่เขาไม่หนีไปไหนนะนี่เขาแบบ
ไม่มัน
ๆยังไม่ไปถ้วยอื่นเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ยังไม่เอาจานกลัวถูก
อืมแล้วพริกมันกัดมันกรุบกรุบกรุบแบบมันไม่ได้ดองปกติอ่ะ
อ่ะใช่ คือไม่ใช่
อืม
ไอ้ไอ้อะไรอ่ะจินดาที่พี่ไม่ชอบอ่ะเขาดองปุ๊บเดี๋ยวมันเละ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินหนูใหญ่
โอ้ร้านนี้ร้านนี้ผัด
ใบเหลียงก็เพลินอย่างไม่น่าเชื่อ
ผัดนรกสะใจว่ะ นรกสะใจว่ะพี่
<laughs>
เออ คือไอเมนูเนี้ย ผมคิดว่าถ้าเรากินนี้ไปแล้วอ่ะไอเมนูพวกเนี้ยโอ้โหเหี้ยมันมันลองเลยไง
เบรกไม่ได้แล้ว
โหอย่างนี้คือมันเบรกไม่ได้เลยพี่
อืม
เบรกไม่อยู่นะขนาดไส้ที่เขาสั่งมาเขายังไม่แตะเลยนะนี่เขาไม่แตะนะ
มัน มันเป็นการย้อนสอนในการกินนะเนี่ยย้อนสอนในการกินคือเล่นแรงสุดลงไป
เล่นแรงเลย
อ่า
ลงอุตส่าห์เก็บไว้ให้เอาสักนิดหนึ่ง
อืม
แต่ว่าไส้อร่อยครับ
ใช่ทั้งไส้ทั้งเอ็นเลย
อืมนุ่ม
นุ่ม
ข้างในมันอะไอ้ที่มันอยู่ข้างในมันหอม
คุณ
ใช่
มันมันมีส่วนอื่นบ้างไหมคุณคุณลองจิ้มส่วนอื่นของอันนี้ดูสิมีอันไหนบ้างนี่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 
อันนี้มี
อืม
อันนี้ผมชอบวัดอันนี้กัน
ปอด ปอดกับผ้าคีริ้ว
ม้ามครับ
ม้ามคีริ้วป่ะ ดูว่า ได้ไหม
แต่พอโหอันนี้แม่ง advance อีกแล้วไส้อะ
ใช่
แล้วก็กะเพรานรกสุดยอด แล้วก็ไส้
ผัดระเบิด
ถ้าไม่เก็บไว้ให้ไม่ได้กิน
ผัดระอ๋อไส้กับผัดระเบิด
ใช่ครับผัดระเบิดเมแต่ไส้หมด
เฮ้ยแต่ไม่หยุดไม่ได้ว่ะคือตอนเนี้ยมันเผ็ดเว้ย
แต่ไม่อร่อย
แต่ว่าหลงไหลอะหลงไหลอะใช้คำว่าหลงไหลอะ
<laughs>
คือแบบหนีออกจากมันไม่ได้อะปกติถ้ามันเผ็ดมากๆนี่ผมยอมเลยนะ
อืม
กินสองสามคำแล้วผมพอแล้วอันนี้แม่งดึงกลับมาอีกแล้ว อืม
เอานี่ใส่ปากไปชิ้นหนึ่งตาม นั่นแหละนั่นแหละอ๋อ
นี่เท่ากับคู่เนี้ยเป็นเมนูตัดเผ็ดตัดนรกทั้งคู่ลุงโก้บอก
อืม ใช่
อืม
ลุงโก้บอกโอ้ยเชฟโน้ตมากินทีเดียวนะร้องไห้กลับบ้านไปเลย
<laughs>
<laughs> เสียเลย
โอ้นึกว่าเก๋าอะ
เออเชฟโน้ตมากินทีเดียวร้องไห้กลับบ้านเลย
โอ้
ต้องถามพี่ต้องถามพี่กลาง พี่กลางหลอกเขา
ไม่เชฟน้องเขานี่ไงเขามีแต่อาหารทะเลนี่แต่แบบ
ใช่กินอาหารทะเล
อืม
เขากินกินเผ็ดไม่ได้หรอก
อาหารทะเลกับอาหารฟิต
อ่ามันก็ต้องแช่ฟิตนั่นแหละไม่ต้องก็เปื่อยเลยกินอาหารทะเลมันไม่เผ็ดนี่กินเผ็ดแล้วไปเลยนั่งรถกลับบ้านไปเลย
ใช่
โอ้
เป็นไง
นี่ถือถือเป็นต้มแบบโบราณโบราณเนี่ย
อืม
ตะไคร้ใบมะกรูดอ่ะ
ต้มตุ๋นง่ายๆเลย
มันปรุงเหมือนกันเป๊ะเลย
อืม
พริกแห้งพริกแห้ง
ขึ้นโอ้ยแม่งเพิ่งว่าผมว่าสำลักเก่งเนี่ย <laughs> จนสำลักแสบคอใช่ปะ
อืม เผ็ดไอ้เหี้ยนี่อยู่แล้วแม่งมาแสบคอไก่นี่อีก
ต้องล้างคอด้วยอันนี้จริง
กับไข่เจียวเลือกเอา
ขอพักดีกว่า ที่เรากินมานะไอ้ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่สี่เมนูนี้ยืนพื้นเลยนะยืนพื้นไม่เลยนะห้ามขาดห้ามพลาด
ๆอืม
เป็นไฮไลท์หมด
คุณพลาดไม่ได้ไส้ไม่มีไม่เป็นไรแต่คุณสั่ง
ครับ
ต้องต้องสั่งเลย
อืม หนึ่งชามรวม
แต่ใบเหลียงเนี่ยเป็น texture ที่แปลกกว่าที่เราเคยกินปกติ
อืมไม่มีน้ำมันเลยนะคั่วแห้งคั่วแห้ง
แต่จริงถ้าเป็นพวกพวกเราวากระซิบลุงโก้แล้วไส้อยู่ไหมครับถามได้เลย
<laughs>
หรอ
ถ้าก้ำกึ่งเขาจะได้เก็บให้
ผมก็จะใส่ชิ้นสองชิ้นนั่นแหละ
เออใช่แกจะใส่ให้น้อยแล้วมันไม่สะใจนอกจากต้มไปถ้วยมาเลย
อืมผมมันสุดว่ะพี่
แต่หมดนะทำเป็นเล่นนะปกติเผ็ดเงี้ยแตะไม่ได้อะแต่นี่หมดอะ
ดูเครื่องมันเดี๋ยว ชอบว่ะเป็นเผ็ดที่ผมชอบอีกอันหนึ่ง
ยิ่งกินยิ่งยิ่งกินไปอะลิ้นแม่งจับได้มันจะทนได้
แต่ถ้าเบาๆกว่านี้นิดนึงนะแนะนำที่ฟู้ดแลนด์สาขาสายสี่นะตรงบีโอ
อืม
ผมไปสอนเขาเชฟที่นั่นไว้ทุกอย่างเนี่ยมันก็เท่ากันหมดคือเนื้อเนี่ยในแต่ละร้านขนาดนั้นเขาต้องชั่งอยู่แล้วแต่เครื่องเครื่องใส่เนี่ยมันได้เครื่องแบบนี้เลยแล้วก็เผ็ดน้อยกว่านี้นิดนึง
ครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าผัดระเบิดเนี่ยพี่
โอ้โห ใช่แต่แต่ต้องไปสั่งตอนเช้านะเวลาที่เชฟเข้าเวรตีห้าถึงสิบโมงเชฟวิชิต
ครับ
กินเผ็ดอย่างเงี้ยพี่
อ่า เผ็ดเผ็ดน้อยกว่านี้หน่อย
อืม
แต่ว่าอร่อย
ตอนตีห้าเผ็ดอย่างนี้
<laughs> อร่อยดีฮะ
ถ้าผมเป็นพระผมก็บิณฑบาตไม่ได้อะพี่
กลับวัดดีกว่า แล้วแต่เชฟเชฟเชฟวิชิตผัดอร่อยแล้วคนก็พอมากินแล้วก็ไปไปสั่ง
ชื่ออะไรนะพี่เชฟวิท
เชฟเชฟ เชฟวิชิต
เชฟวิชิต
อ๋อวิชิตนึกว่าเชฟวิท
พูดอะไรไม่ออก
พูดเลยไม่ออกลองลองหน่อไม้ดองต่อยครับนะ จริงๆว่า
เจอไอ้นี่เล่น
กินนี้แล้วก็เลย
ใช่บอกแล้ววันวันนี้เราย้อนสอนกันปกติมันต้องเล่นจากเบาไปหาหนักวันนี้ซัด
โอ้เจอ เนาะ
แล้วเราไปเล่นของเข้มเลยอ่ะ
หนักเลย แต่มันก็สะใจอร่อย
โหผมว่า สองร้านนี้ที่พี่วัดพามา อี พี ที่แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบ
ไม่บอกว่าตู้ลืม อ๋อใช่ใช่
เนี่ย
ร้านเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ร้านเมื่อกี้
อ่าฟาโลควันโขหม้อ
ฟา ฟาโลเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ฟืนแล้วก็หมูกรอบเนี่ยโหเด็ดมากเมื่อกี้ยังคุยกันในรถว่ารสชาติที่มาเหนือเมฆเลย
สิบสองบาท
ใช่ครับ
แล้วมันมันไม่ใช่หมูกรอบแบบราคาถูกอ่ะพี่เนอะ
อ่าแล้วไม่ได้ใส่ให้คุณชิ้นเดียวนะ
คือหมูกรอบก็ทำเองนะ
ใช่ครับ
ชามละสิบสองบาทแต่สี่ชิ้นห้าชิ้น
ถ้าคุณสั่งหม้อดินแล้ว
โอ้
สี่สิบ
คือแล้วถ้าเขาแล้วโหแล้วหม้อดินมาจากอยุธยาเขาจะขังขังความอร่อยไว้ในนั้น
ใช่ครับเหมือนคล้ายๆหม้อแม่นาค
แพงแพงหกสิบ
ใช่ครับคือเหนือกว่าหม้อแม่นาคเขาไปอีกไม่ต้องปิดฝาหม้อแม่นาคเขาต้องปิดนะ
ครับ ต้องปิดไม่งั้นออก
ไม่งั้นแม่นาคออกนะ
อืม
แต่ว่าร้านนี้ไม่ต้องปิดฝาครับ
ไม่ต้องปิดเดี๋ยวออกกลาง
อืม
จุดไฟมาเลย
คืนออกกลางคืนนะ
ใช่ครับแล้วความอร่อยมันจะถูกขัง
<laughs>
ครับ
อยู่ในนั้นนวลพอดีไปร้านนี้มาถึงปุ๊บอันนั้นชิวๆเปิดอันนี้มาโอ้โห
ลิ้นแทบหลุด
ถ้าเราไม่ได้กินอะไรมาก่อนเนี่ยอันนี้พังเลยนะฟังเมื่อกี้ลิ้นมันเคลือบมาแล้ว
พัง พังพังตำนานหมดผมว่าที่มากินเนี่ยความคุ้มค่าเลยเนี่ย สามจุดเก้าสี่ แจ๊บได้เลยนะไอ้ร้านแรกอะพี่
อืม
อืมใช่ใช่ร้านแรกคุ้ม
เพราะ เพราะแบบความแบบกิมมิคของเขาที่มีหมูกรอบอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยแล้วพอมาร้านนี้อีกโหเจอไอ้นี่ไปแม่งตายเลย
ลุลุงโก้นี่ประมาณกี่ปีครับ
ไม่นานแกเพิ่งเลิกทำงานแต่น่าจะมีสองสามปีขึ้นนะ
ขึ้นแท่นเป็นตำนาน
อืม
ปีหกนะครับผมตำนานอยู่ไม่ไกล
ปีที่หกปีที่หกแต่ว่าอร่อยคุ้มค่าที่ถ้าเกิดคุณจะแวะมา เปิดเช้าด้วยเปิดกี่โมงก็ลืมแล้วเจ็ดโมงเจ็ดโมง
เจ็ดครับเจ็ดโมงเช้า
เปิดหกปีอะแต่ location รสชาติหน้าตาเหมือนเปิดมาแล้วสิบยี่สิบปีเลย
ใช่
เราทำงานประจำแล้วเลิก
โอ้มันมันคล้ายๆที่อยู่ในกรุงเทพนะเปิดเช้าเจ็ดโมงกินข้าวเช้าคือต้มเนื้อกับข้าวเปล่า
ไม่จบเลยเปิดเมื่อวานแต่โบราณเลยครับ
จบเลย
บาลานซ์ไว้ก่อน
ร้านนี้ โบราณเลย
อืม เหมือนเชฟไงเชฟทอดไข่ดาวโชว์เป็นเชฟแล้ว <laughs>
เป็นเทปเลย เป็นเทปเลยนะครับผมขอบคุณพี่วัดครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
สองร้านที่พามาไม่มีผิดหวังนะครับผมตามมาเหอะไม่ผิดหวังจริงสองร้านเลยนะครับ
รับรองไม่เกินห้าร้อยร้านละห้าร้อย วางไว้ได้เลยอยู่
อยู่ อยู่
อยู่
อยู่อยู่เลย
แต่ร้านนี้ก็ถูกด้วยนะ
ถูกราคาหกสิบเจ็ดสิบอะไรโน้ตยังบอกขายได้ไงในราเนี่ย
แต่ว่ารสชาติมันเกินเกินบ้านไปอีก
อืม
วิธีการผัดเนี้ยมันเกินอาหารตามสั่งในซอยบ้านๆอะไรไปเยอะเลยแหละเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วย ตรงนี้ให้คุณอ้นได้
ลุย
ลิ้นกูกำลังได้พักอยู่แล้ว
พิสูจน์ทราบ
มึงส่งมากูก็ต้องเอาอีกแก
โชว์นะครับผมตอนนี้
กินน้ำปลาด้วยไหม
โลกของอินเทอร์เน็ต ห้าจี กำลังมีเจ้าชายผัดระเบิดนะครับผม
ครับ เกิดขึ้นเป็นดาวดวงใหม่
นี่เขามีแต่เจ้าชายหมูกรอบ นี่ ผัดระเบิดคุณชาย
จริงๆถ้าเป็นข้าวร้อนยิ่งอร่อยนะ
เมื่อกี้มันร้อนเราคุยกันจนเย็น ข้าวอร่อยด้วยร้านนี้ข้าวข้าวดี
เออ
ไปครับคุณชาย
ได้ครับ
โอ้โห
เบรกไม่ได้
เบรกไม่ได้นะนี่เบรกไม่ได้นะอุ๊ยนั่นแหละทั้งซ้อนเลยเนาะกวาดเลยได้ไหมกวาดเลยได้ไหมหรือเอาข้าวลงไปคลุกเลยหรือหรือยังไง
เอาได้ครับได้ครับได้
เออนะ
มันยากมันคลุกยากอืม
เออมันมันในนี่ว่ะ
เออถ้วยถ้วยคลุกง่ายกว่า
ตอนนี้กำลังเอียงกล้องไปอย่างเงี้ยครับ
โอ้วันนี้เขาบอกเผ็ดเผ็ดน้อยไปหน่อยนะ
อ๋อไม่น้อยแล้วครับผมนั่งแสบท้องอยู่นะ
ระเบิด <laughs>
โอ้โห
นี
เติมไม่ทันแล้วครับหมดแล้วครับ
่
โอ้นี่ไม่แต่ว่าเหงื่อเขาออกแต่ออกไม่เยอะมากนะออก
นี่อยู่ข้างหลังฮะ
อ๋ออยู่ข้างหลังหมดเลยอยู่ตรงท้ายทอยอยู่ตรงท้ายทอย
ตรงหน้าไม่มีหัวอะไรนี่เต็ม
อ๋อต่อมต่อมต่อมไปคายข้างหลัง
เนี่ยจับไปดูจับดู
นี่นี่ไปคายข้างหลังอันนี้คนหรือกิ้งก่าทะเลทราย เหงื่อไปออกข้างหลังได้
<laughs>
โอ้หมดนะเนี่ยหมดนะเนี่ย
หมดเบรกไม่ได้
อืม
โอ้โหสุดยอดคุณสมชายผัดระเบิด
ขอบคุณนะ
ยี่เพชรสั่งผัดระเบิดเปล่าไม่สั่งครับ
วางความผิดไม่ได้มาผู้ใหญ่
อืม
ใช่ใช่ครับไม่ได้ครับ
<laughs>
เรียบร้อยครับ
อืม
เราหมดกันแล้วครับกับลุงโก้นะครับผมลุงโก้ต้มเนื้อนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ <laughs> ปิดปิดปิดแบบใหม่ <laughs> เรากลัวคนไม่เห็นว่ากลัวคนไม่เห็นว่าหมดใช่ครับนี่ครับเจอกันใหม่นะครับกับลุงโก้
ว่าเกลี้ยงจริง
ต้มเนื้อลุงโก้
ครับผมนี่อุ้ยนี่คุณสองใบเหลียงนะเนี่ย
ของใบเหลียงฮะ
เรียบร้อยออกจากร้านไปเลยครับ
โดนละ
เอาไว้เลย
เป็นหนึ่งใบแดงครับ ไปครับ นี่วายสวยๆนี่ นี่
เปียกเลย
<laughs> เปียกเลย